สวัสดีค่ะ ให้ดูผม ไม่ใช่ ให้ดูหัวล้าน หมดละ ปกติจะเป็นคนเข้มแข็งนะ แต่เวลาออกไปข้างนอกใส่หมวกตลอดเลย อายมาก อายจริงๆ อืม มันเป็นความรู้สึกเนาะ ไม่มีผมเพราะว่าเดินไปก็มีแต่หัวล้านอยู่คนเดียวอะ นี่ ใช้แชมพูโคบุมาหนึ่งเดือนกับอีกห้าวันละ ผมออกมาหนึ่งนิ้ว ได้ ผมสีขาว แล้วก็จะมีลายผม ดำๆขึ้นมาเต็มเลย แชมพูเขาดีจริงๆนะ อืม ถ้าไม่มีอาการผมร่วงแบบนี้ก็ จะไม่รู้ว่าแชมพูเขาดีขนาดไหนเนาะ อืม ก็แชมพูก็ขวดละหกร้อยบาท ส่วนเซรั่มก็หนึ่งพันสี่ร้อยบาท แต่ถ้าเราซื้อสองชุดเขาก็แถมเซรั่มให้หนึ่งหลอด ก็ใช้ได้ประมาณสองเดือน แต่ตอนนี้หัวล้านหมดแล้ว จะประหยัดเยอะมาก นี่ นี่ นี่เซรั่ม หลอดเท่านี้ เดี๋ยวจะให้ดูแชมพูนะ นี่แชมพู นี่กล่องจะเป็นแบบนี้ หน้าตาดีมาก แชมพูเขา ก็ ใช้สองตัวนี้ ประมาณ เจ็ดวัน ผมสีขาวเล็กๆออกมาจากที่หัวล้าน ตรงที่มันลื่นๆนะนะ ที่ผมร่วงจุดแรก จุดแรกเลย ก็จะมีผมสีขาวออกมา ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนละ ตรงจุดหัวล้านมันก็จะ มีผมขาวเต็มเลย ยาวกว่าที่อื่นๆด้วย เพราะมันออกก่อน อืม อันนี้แหละ ขอบคุณมากค่ะที่ดูนะคะ